ในการเพิ่มทุนครั้งที่ 2 ของ HREIT ในรอบนี้นะคะเราจะขาย Asset เข้ากอง HREIT เนี่ยประมาณสัก 48,127 ตารางเมตรนะคะ โดย Asset เนี่ยจะมีอยู่ที่ 5 โครงการด้วยกันกระจายไปยังนิคมอุตสาหกรรม และก็โลจิสติกพาร์คของกลุ่ม WHA นะคะ โดย 4 โครงการจะอยู่ที่ทางด้าน EEC 1 โครงการอยู่ที่สระบุรีค่ะ โดยการเพิ่มทุนครั้งนี้ก็น่าจะสัก 1,300 กว่าล้านบาทค่ะ โอ้ตอนนี้กองนี้ดีมากนะ 93.9%เลยนะคะ ในตอนนี้ทางด้าน OR ถือว่าสูงที่สุดตั้งแต่ตั้งกองมาเลยค่ะ จริงๆ แล้วภาพการเติบโตของกอง HREIT จะเติบโตคู่ไปกับทางด้านการลงทุนเพิ่มเติมของทางด้าน WHA ID มาโดยตลอดเลยนะคะ policy ของเราเนี่ยเรามี policy อยู่แล้วที่จะขาย asset เข้ากอง HREIT ตลอดต่อเนื่อง อาจจะเป็นปีเว้นปีหรือทุกๆปีตรงนี้ขึ้นมานะคะและกระแสตอนนี้ของทางด้านตัว EEC ก็มาค่อนข้างจะแรงตั้งแต่ EEC การเกิดโควิด -19 การเกิด Trade War ขึ้นมาทำให้อัตราการเช่าของพื้นที่ของตัวอาคารของเราเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลย เพราะว่ามันเกิดการเคลื่อนย้ายฐานทุนเข้ามานะฮะทั้งตัว WHA Group เองทางด้าน ID เองก็ยังมีพื้นที่ที่ให้เช่าอีกหลายแสนตารางเมตรนะคะเราก็มองภาพว่าเรา build ทางด้านตัว scale นี้ได้เป็นไปไหนปุ๊บเราก็จะทยอยขาย asset ของเราก็กอง HREIT นะฮะซึ่งหลังจากเพิ่มทุนครั้งนี้กอง HREIT ก็จะมีพื้นที่สัก 30,000 380,000 ตารางเมตรโดยประมาณขนาด asset size ก็จะสักหมื่นกว่าล้านแล้วนะคะเราเลยมองภาพว่าตัวขนาดไซส์หมื่นกว่าล้านขึ้นไปเป็นไซส์ที่กำลังดีนะคะมันก็จะมีทางด้านตัว flexible ค่อนข้างจะดีค่ะนั้นตัว HREIT จะโตขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดค่ะ ราคาที่เสนอขายนะคะไม่เกิน 7.5 บาทต่อหน่วยนะคะที่ผ่านมานะคะทางด้านตัว HREIT มีการปันผลมาจากปีที่ผ่านมาสักประมาณสัก67 สตางค์ต่อ 1 หน่วยนะคะและ performance ที่ทางด้านตรง FA เขาทำเอาไว้ในปีหน้า เห็นอัตราการเช่าของเรานะคะเขามองภาพว่าอาจจะจ่ายได้ถึงประมาณ69 สตางค์ลองคิดกลับสิคะ 60 กว่าสตางค์หารด้วยราคา Unit Price 7.5 yield นี่คือแตะ 9%เลยนะคะ น่าสนใจมาก ๆ ในการลงทุนในรอบนี้เลยค่ะ